หลังจากที่ทาง FIA ได้เปิดเผยกฎระเบียบข้อกำหนดของรถ F1 ในปี 2026 ไปเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟัง ขนาดเมื่อเทียบกับปัจจุบันจะเห็นได้ว่ารถมีน้ำหนักเบาลงมีความคล่องตัวขึ้น โดยระยะฐานล้อจะลดลง 200 มิลลิเมตรและความกว้างลดลง 100 มิลลิเมตร ลักษณะหน้าตามีความคล้ายคลึงกับรถในปี 2005 อากาศพลศาสตร์หรือ Aerodynamics มีการออกแบบให้แรงต้านอากาศลดลง 55% และแรงกดลดลง 30%ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้ประหยัดน้ำมัน รถจะวิ่งได้เร็วขึ้นในทางตรง แต่อาจจะควบคุมยากขึ้นเวลาเบรกหรือเข้าโค้ง เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ 1.6 ลิตร V6 Turbo เหมือนปัจจุบัน แต่ลดการใช้พลังงานจากเครื่องยนต์สันดาปภายในลงถึง 30%และเพิ่มการใช้พลังงานไฟฟ้าขึ้นกว่า 200%ตัดตัว MGUH เครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากพลังงานความร้อนที่เปลี่ยนความร้อนจากไอเสียไปเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดต้นทุนและความซับซ้อนในการพัฒนา และปรับตัว MGUK เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนพลังงานจากการเบรกเป็นพลังงานไฟฟ้า ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มพลังงานได้มากขึ้นเป็น 2 เท่า นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดให้รถเปลี่ยนไปใช้เชื้อเพลิงที่ยั่งยืนแบบ 100% นอกจากลักษณะตัวรถที่เปลี่ยนไป ยังมี 2 ระบบที่จะเข้ามาทำให้การแข่งขันมีความสนุกมากขึ้นคือ 1. Active Aerodynamics เป็นระบบที่นักแข่งสามารถเปิดใช้เพื่อเพิ่มความเร็ว หลักการทำงานจะคล้ายกับ DRS แต่ต่างกันตรงที่จะสามารถเปิดปิดได้อย่างอิสระ ไม่ต้องมีเงื่อนไขในการตามหลังรถคันหน้าไม่เกิน 1 วินาทีอีกต่อไป โดยในเวลาปกติรถจะอยู่ใน Z Mode ซึ่งจะมีdownforce ที่สูงเหมาะสำหรับการเข้าโค้ง และเมื่อนักแข่งทำการเปิด X Mode จะมีการยกแผ่นของปีกหลัง ซึ่งจะมี 3 แผ่นและปีกหน้าที่มี 2 แผ่นขึ้นทำให้downforce ลดลง เพิ่มความเร็วในทางตรง ซึ่งจะมีโซนให้สามารถเปิด X Mode ได้ในทางตรงคล้ายๆกับ DRS Zone 2. Manual Override Mode เป็นระบบที่จะมาแทนที่ DRS เพื่อให้รถสามารถแซงกันได้ง่ายขึ้น จะทำงานโดยทำให้รถที่วิ่งตามหลังยังคงใช้พลังงานสูงสุดที่ 350 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 489 แรงม้า จาก MGUK ได้จนถึงความเร็วที่ 337 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มพลังงานให้รถถึง 0.5 เมกะจูลส์ต่อรอบ ในขณะที่รถคันข้างหน้าพลังงานไฟฟ้าจะลดลงจาก 350 กิโลวัตต์ที่ความเร็ว 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนเหลือศูนย์ที่ความเร็ว 355 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งนี้จะทำให้รถที่วิ่งตามหลังมีความเร็วเพิ่มขึ้น และช่วยในการแซงได้ ทั้งหมดนี้เป็นรายละเอียดที่ทาง FIA ประกาศมาคร่าวๆ ซึ่งในอนาคตน่าจะมีรายละเอียดและความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ ถ้ามีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวเราจะเอามาเล่าให้ฟังอีก ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันด้วยนะครับ